สร้างบ้านคนเดียวคลิปที่สามสิบสอง วันพุธที่ ยี่สิบแปด ตุลาคมพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ได้คานที่จะอยู่ใต้ดิน รองรับ ผนัง ด้านข้าง ของห้องนอนชั้นล่าง มาได้ สองแถวสองชั้น ห้องนอนข้างล่างนี้ อีกยี่สิบปีข้างหน้า คาดว่าจะเป็นห้องของจันเจ้าของสวนเจ้าของบ้าน ซึ่งถึงวันนั้นก็เป็น คุณแม่จัน คุณแม่นี่เป็นไปแล้วตั้งแต่วันนี้ คุณยายจัน อย่างสมบูรณ์ตามวัย เพราะเมื่อถึงวันนั้น ไม่ว่าจะเป็นใครก็ คงชอบแต่จะอยู่ เรือนชั้นล่าง คงไม่ชอบที่จะเดินขึ้น เดินลงบันได ส่วน ชั้นที่ สองของ เรือนของบ้าน ในวันนั้น ก็คงจะเป็น ห้องนอน ของ น้องผักกาชื่อในภาษาไทย แปลว่าดอกไม้บุพชาติ อันสวยงาม น่ารัก นางฟ้าตัวน้อย แก้วตาดวงใจของ แม่จัน ก็คงจะอยู่ ชั้นบนของบ้าน พร้อมกับวันนั้นก็น่าจะมีครอบครัว ไปแล้ว อาจจะมีลูก ซึ่งเป็นหลานของ ยายจันให้ แม่ได้ชื่นใจ บ้านสวนจันทร์หรือเรือนจันทร์ โครงการสร้างบ้านคนเดียว โครงการ สาธิตชีวิตธรรมชาติ ของนายตะวัน พ่อ โดยธรรม ของ น้องผักกานางฟ้าตัวน้อย ของแม่จันดังกล่าวนี้ สร้างขึ้น เพื่อให้เป็นอนุสรณ์แห่งความรักแท้ และ จะยั่งยืนยาวนานไปชั่ว นิรันดร์ชั่วฟ้าดินสลาย เป็นบทเรียนให้แก่คนรุ่นต่อๆไป ว่า ชีวิต ที่ มีรักแท้รักนิรันดร์นั้นมีได้จริง ชีวิตที่ใกล้ชิดธรรมชาติ พึ่งพาตัวเองให้ได้ ในปัจจัยสี่ ไม่ว่าจะเป็นอาหาร เสื้อผ้า ที่อยู่อาศัยและยารักษาโรค ตลอดจนถึงเทคโนโลยี ต่างๆ เท่าที่จะ สร้างจะหาได้ด้วยตนเองนั้น มันทำได้การพึ่งพา สังคมพึ่งพาเพื่อนมนุษย์ก็เป็นธรรมดา เราไม่ปฏิเสธ ก็ต้องพึ่งพา กันไปหรือก็ อยู่ในสังคมอาศัยสังคมอยู่นั่นแหละ เพียงแต่หลักการของการใช้ชีวิตใกล้ชิดธรรมชาตินั้นก็คือจะต้อง พึ่งพาตัวเองให้มากที่สุดเท่าที่จะมากได้ อย่างเรื่องที่หลายคนเห็นว่ามันเป็นเรื่องใหญ่คงจะทำได้ไม่ง่าย เช่นการสร้างบ้านนี้ ถึงวันนั้น นายตะวันก็คงเป็น ปู่ตะวันไปแล้ว ก็ได้สาธิต การสร้างบ้านคนเดียวเอาไว้ให้ได้เห็นกัน ผ่านคลิป วิดีโอ ซึ่ง เกิดมามีทัน ก่อนที่ ปู่ตะวันจะล่วงลับไป มีสื่อโซเชียล มีเซิร์ฟเวอร์ ของเว็บไซต์ โลกออนไลน์ไซเบอร์อินเทอร์เน็ต มา ทันทำให้ มีอุปกรณ์ มีเทคโนโลยีที่จะ เก็บรักษา คลิป อันเป็นภูมิปัญญาของคนรุ่นเก่า นี้เอาไว้ ได้พอดี ลุงตะวันในปัจจุบันนี้หรือปู่ตะวัน ตาตะวันในอนาคตข้างหน้า ก็ได้สาธิต ชีวิตใกล้ชิดธรรมชาติเอาไว้ให้ ลูกหลานคนรุ่นหลังได้ เห็นกัน และ ที่สำคัญได้สาธิตการสร้างบ้านคนเดียว เอาไว้ให้ ได้เห็นว่า บ้านที่จะทำให้ มั่นคงแข็งแรง ทนทานอยู่ได้นานเป็นร้อยปีพันปี ด้วย เรี่ยวแรงหรือน้ำมือของคนคนเดียวนั้นมันก็ไม่ใช่เรื่องเกินวิสัย ขึ้นอยู่กับเราจะต้อง ใช้สติปัญญาซึ่งก็ไม่ต้องไปลึกซึ้งไม่ต้องใช้หลักวิชาการอะไรมากมาย แค่ภูมิปัญญาที่อาศัยธรรมชาติเป็นหลัก แล้วเอาหลักวิชาการ มาเป็นรองหรือมาช่วยเสริม อย่าง แบบบล็อกซีเมนต์นี้ก็เป็นบล็อก ที่หาได้จากร้านค้าวัสดุ แต่ไม่ใช่สิ่งที่เขา ใช้สร้างบ้าน อยู่เดิม อย่างเช่น กระถาง ปลูกต้นไม้ ใน ร้านขาย อุปกรณ์สวนเกษตร ลุงตะวันก็เอามาใช้ ตัด ก้นกระถางออกทำเป็นแบบ บล็อกซีเมนต์อย่างที่เห็น อุปกรณ์ประปา อุปกรณ์กล่องไฟฟ้า กล่องสวิตช์กล่องปลั๊กไฟฟ้าก็เอามาประดิษฐ์ ทำเป็นแม่แบบภายใน บล็อกซีเมนต์ดังที่เห็นนี้ ซึ่งจะทำให้ บล็อก แต่ละก้อน ในบ้าน หรือเรือนจันนี้ มันก็จะมีลักษณะสำคัญตรงที่มันเชื่อมโยง หรือยึดโยงกันทั้งหลัง ไม่มี ก้อนซีเมนต์หรือบล็อกซีเมนต์ก้อนไหน ที่เป็นอิสระ มันจึงเหมือนกับ เป็น แท่น หรือแท่งเดียวกัน ทั้งหลัง ยึดโยงกันไว้ไม่ให้แยกจากกันได้ อย่างมั่นคงแข็งแรง ทีนี้ถ้ามีคำถามว่า แนวคิดอย่างนี้ ลุงตะวันปู่ตะวันตาตะวันไปเอามาจากไหน คำตอบก็คือเอามาจากธรรมชาติ สิบกว่าปีที่เดินทางรอนแรมไปมาทั่วแผ่นดินไทย นอกจากชอบ ชมไพร ขึ้น ภูเขา ชมป่าไม้ แล้วก็เป็นธรรมดาที่จะต้อง มุดเข้าไปในถ้ำด้วย และถ้าโชคดีถ้ำไหนที่ มี ช่องอากาศปลอดโปร่งดี ก็ มักจะไปนั่งอยู่ในถ้ำนั้นนานๆแล้วก็จะไปสังเกต ถึงโครงสร้างของถ้ำ โครงสร้าง ก้อนหินทั้งหิน ที่เป็น ของโบราณ ที่คงจะอยู่มานาน หลาย ร้อยพัน หมื่นแสนล้านปี กับ หินงอกหินย้อยที่เป็นหินใหม่ ก็ ไปสังเกตว่ามันยึดโยงกันอยู่อย่างไร นั่นก็เป็นการเรียนรู้ หรือลอกเลียนลอกแบบ เอามาจากธรรมชาติ การสร้างบ้านหรือสร้างเรือนสวนจันทร์มันก็ จึงเป็นการ ลอกเอามาจากธรรมชาติ เป็นหลัก ส่วน หลักวิชาการด้านวิศวกรรมศาสตร์สถาปัตยกรรมศาสตร์ ในฐานะที่เป็น คนมีอาชีพรับจ้างค้นคว้า เขียนหนังสือเขียนเว็บไซต์ ก็เป็นธรรมดาก็ เอามาประกอบด้วย คลิปนี้ก็เล่าให้ฟัง แชร์ให้เห็นว่า โครงสร้างของ บ้าน หรือการ ยึดโยง เชื่อมโยงกันของบล็อกซีเมนต์นั้นเป็นอย่างไร อุปกรณ์ที่ใช้ก็เป็นแบบง่ายๆอย่างที่เห็นอยู่ข้างหน้า การดูแนว ก็ใช้สายเอ็น บางทีก็ใช้ไม้ ที่ตรงหน่อยแล้วก็เอาฉากมาดูระดับก็จะมีระดับน้ำ เพื่อให้มันได้ฉาก ทั้งฉากด้านข้างและด้านบน นี่ก็เป็น หลักหรือ แนวการสร้างบ้านคนเดียว ไม่ใช่ว่าทำแบบสเปสปะแบบไม่มีหลักการอย่างนั้นก็ไม่ใช่ ครับวันนี้ก็ ถ่ายคลิป สร้างบ้านคนเดียวคลิปที่สามสิบสองเอามาแชร์แบ่งปันให้ชมกัน ในช่วง ฤดู เอ่อเข้าสู่ ปลายฝนต้นหนาว แต่ว่าก็ยังมีพายุเข้ามา อยู่ ต้นไม้สูงค่าที่ปลูกเอาไว้ ก็เริ่มโต ด้านนี้ฮวงหัวลี่หรือพยุงเวียดนามก็มีสิบต้น ถึงวันที่จันเจ้าของบ้านเจ้าของสวนกลับ มาอยู่อาศัย ต้นไม้สูงค่า เหล่านี้ ก็คงจะมีมูลค่าต้นละ แสนบาทขึ้นไป ด้านนี้มีสิบต้น ก็ล้านบาท อีกด้านหนึ่งโน้น เลยรถนิสสันเอ็นวีไปโน่นก็มีอีก สิบต้น ก็ล้านบาท เฉพาะ ต้นพยุงเวียดนาม ยี่สิบต้นนี้ก็ น่าจะมีมูลค่า สองล้านบาท ยังมีพยุงไทย มะค่าไทย อีก สองสามต้นปนอยู่ด้วย นอกจากนั้นก็มี ต้นไม้สำหรับ เป็นสมุนไพรเป็นอาหาร เป็นสะเดา เป็นต้นปีบ ต้นยอ ต้นชะอม ต้นแคต่างๆก็จะปลูกไว้เท่าที่มีส่วนไหนที่จะเสริม ส่วนคอกตรงนี้ก็ ทำเอาไว้อนุญาตให้ น้องๆซึ่งเป็นช่างรับเหมาก่อสร้าง เอาเศษกระเบื้อง มาทิ้ง แล้วก็จะมาเป็น ฐานเป็นพื้นของบ้าน แทนก้อนหิน คือหินก็ส่วนหนึ่งซื้อมา ส่วนกระเบื้องก็ น่าจะเป็น ส่วนมากส่วนใหญ่ ความแข็งแรงทนทานของ กระเบื้อง ก็ไม่น้อยกว่าหินเหมือนกัน นี่ก็จะเป็นฐานราก ของบ้าน เรือนจันทร์สวนจันทร์ อนุสรณ์รักนิรันดร์ ของนายตะวัน ที่ทำเอาไว้ให้กับ สุดที่รัก ยอด ดวงใจ อีกครึ่ง อีกครึ่งหนึ่งซีกหนึ่งของชีวิตตนเอง ก่อนที่ จะล่วงลับไปแบบที่ได้พูดเอาไว้ในคลิป แรกๆว่าที่จริง คนใกล้ชิดนายตะวันแม้แต่ สังญานาดี แม่บังเกิดเกล้า ก็ไม่เห็นด้วยกับนายตะวันอยู่แล้ว แต่พอ แม่ล่วงลับไป นายตะวันก็ ขอทำตามใจตัวเองเพราะตัวเองก็คงจะอยู่อีก ไปได้ไม่นานเหมือนกัน ก็ทำอะไรที่ตัวเองทำแล้ว มีความสุข แล้วก็จะเป็นอีกส่วนหนึ่งที่จะทำให้ ถึงวันตายจะได้ตายตาหลับ เป็นสำคัญ ครับ เล่าไว้ให้ฟังกัน อีกคลิปหนึ่ง หวังว่า จะติดตามดูไปเรื่อยๆแม้มันอาจจะไม่ เร้าใจไม่สนุกสนานอะไร แต่มันจะให้ แนวคิด ให้มุมมอง ให้ความรู้ที่แปลกใหม่ที่หาไม่ได้ ในที่ไหนๆอยู่ไม่น้อยเหมือนกัน โดยเริ่มต้นก็ โปรดกด ติดตาม Subscribe ไลค์แชร์เอาไว้ เพราะการกดติดตาม Subscribe ไลค์แชร์บนสื่อโซเชียล มันคือการ บอกให้สื่อโซเชียลรู้ว่า เรา สนใจที่จะเป็น เพื่อนเป็นแฟนคลับของช่องนี้ ถ้าไม่ได้กดติดตาม Subscribe ไลค์แชร์ไว้ สื่อโซเชียลเขาก็จะไม่ส่งมา เพราะสิ่งที่เขาส่งหรือฟีดข่าวมาให้เรานั้น มันคือการค้าหรือธุรกิจของเขา เขาก็จะส่งใน สิ่งที่เขาอยากจะขาย โดยอาศัย ข้อมูลของเรา ผ่าน เอ ไอ ที่มี โปรแกรมอัลกอริทึมอยู่ มันก็จะประมวลผลว่าเรานี้สนใจอะไร แล้วมันก็จะขายสินค้าชนิดนั้นๆมาให้เราเท่านั้น เราก็จะพลาดข้อมูลดีๆไปเสีย โลกทุกวันนี้ เท็จมันมากกว่าแท้ เพราะฉะนั้นสิ่งที่เราได้เห็นผ่านสื่อโซเชียล มันมักจะเป็นข่าวเท็จข่าวลวงเสมอ มันก็จึงเป็นเรื่องธรรมดาที่ลูกหลานคนรุ่นใหม่ ถ้าไม่รู้จักเลือกเสพข่าวสารก็จะ ได้เสพแต่ข่าวเท็จๆตกเป็นเหยื่อโดยไม่รู้ตัวนั่นเองก็ขอฝากเอาไว้ แล้วขอบคุณที่ติดตามกันนะครับ